กูยังเห็นตัวเองไหมอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเติ๊ก IS-US Channel แล้วครับ แล้วก็
แพร IS-US Channel ค่ะเฮ้ย
ยา
นานๆจะมาทีค่ะ
วันนี้เรามาแชร์เรื่องอะไรครับเนี่ยเรามาแชร์กันเรื่องเกี่ยวกับการทุกคนเคยโดนหลอกใช่ไหมล่ะแบบไอ้อะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าเราไม่รู้มาก่อนแล้วจู่ๆก็มีพวกมิจฉาชีพมาบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เชื่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมก็โดนมากับตัวแล้วแพรก็เพิ่งโดนมาจากอันนี้แพรพิเศษด้วยแพรโดนมาจากต่างประเทศ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าของเราอาจจะเป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็อยากเตือนภัยไว้อะเนาะ
ใช่ อ่า
เผื่อแบบเป็นข้อมูลเบื้องต้นอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบมีความไม่ประมาทแล้วก็มีแบบสติมากขึ้น
เออ อยากฟังของใครก่อน
<laughs>
อยากฟังใครก่อนตอบมา
เม้นมาค่ะเม้นมาแล้วเราจะเล่าให้ฟังก่อน
เม้นมา โอเคแค่นี้ครับวันนี้ <laughs> หลอก
เอาแต่ก่อน
เอาแล้วก่อนก็ได้โอเคเกิดขึ้นที่บ้านเลยของผมเกิดขึ้นที่บ้านเลย
นั่งอยู่เฉย
นั่งเฉยๆแล้วคราวนี้มันก็มีรถดูดซ่วมเว้ย <laughs> ไม่ใช่ไหมเขาก็มาเหมือนกับว่าแบบพ่อกับแม่เรียกมาอะไรเงี้ยแต่กูไม่ได้โทรเช็คไง
ๆ <laughs> โดนซัวไหมครับโดนซัว อืม
กูก็เลยอ้าวไอ้ไหนมาแล้วกูก็ถามราคาก่อนด้วยความที่กูรอบคอบนิดนึงตอนนั้นรอบนิดนึงกูก็ถามราคาก่อนอ๋อ
อืม
ดูดซ่วมนี่คิดเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยอ๋อ600กว่าบาทอะไรเงี้ย
อ่า อุ้ยแพงเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแพงไม่พอ600กว่าบาทใช่ไหมคราวนี้เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรกูก็เลยบอกดูดเลยปึ๊บคราวนี้ก็บอกตอนนั้นก็จะเป็นประมาณว่าผมก็นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยแหละเขาก็ดูดไปแล้วจู่พอเขาดูดไปสักพักหนึ่งเขา
เออ มีกลิ่นไหมมีกลิ่น
มีคือเขาเปิดฝาจริงๆเขาดูดจริงๆแต่ว่าเขาก็ดูดไปแล้วเขาก็จะมากัน2คนคนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ดูดดึงอะไรดึงท่อดึงสายมาดูดตามรถดูดซ่วมทั่วไปใช่ไหมคราวนี้ก็มีคนนึงเขาบอกให้ผมก็คือเดินเดินขึ้นมาบนบ้านแล้วผมต้องตามมาเนื่องจากอยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ เออ สาย อืม
เดินเดินตามขึ้นมาระหว่างที่ผมเดินขึ้นไปเนี่ยเขาพาผมขึ้นมาเพื่อกดส้วมว่าให้มันลงดีไหมปกติส้วมตันอ่ะแต่บ้านกูไม่ได้ตันนะตอนนั้นกูต้องพูดเลยว่าก็ไหนๆก็มาแล้วเนาะเอาซะหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะขึ้นมาปุ๊บก็กดอ่ะไหลดีปกติก็ไหลดีแล้ว
เออเออ เออ
คราวนี้ก็ลงมาบอกเติมสารไป3ถุงซึ่งกูไม่เห็นสารโอเคแต่มีซากถุง
อ่าแล้วเขาถือมาปะ
เข้าใจไหมพอเขาอะไร ไม่ได้ถือ
มาจากไหนอ่ะ
โอเคตอนนั้นก็คือเอาละกูตังหงิดละกูก็เลยโทรถามพ่อพ่อเรียกกู
ปรากฏว่า
พ่อไม่ได้เรียก ด้วยความตอนนั้นก็คือปกติผมจะเป็นคนแบบไม่กล้าที่จะแบบว่าแย้งคนอะไรเงี้ยนะด้วยความแบบความที่ยัง
อืม มันขี้เกรงใจ
ก็เลยอ่ะปล่อยเขาดูดไปเลยดูดเสร็จอะไรเสร็จมาเก็บตังค์คือตอนนั้นก็คือมีคนอยู่ในเหตุการณ์ก็คือช่างทำไฟนะอยู่ในบ้าน
อืม
ก็คือไม่ได้ถามไถ่ช่างทำไฟอะไรเลยกูก็ตัดสินใจเอง
เขาก็ทำงานของเขาด้วย
ใช่ใช่แล้วทำงานของเขาไปตอนนั้นแหละก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าน่าจะแบบโดนหลอกอะไรเงี้ยแต่ก็คือยังไม่
เออ
100% ที่จะแบบในใจคือแบบเฮ้ยไม่น่าใช่มั้งอะไรเงี้ย ก็จนกระทั่งถึงตอนเก็บตังค์
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยค่าสารนะถุงละ 2,000
เชี่ย
ใส่ไป3ถุง 6,000 แล้วก็ค่าดูด600กว่าบาทใช่ป่ะก็เป็น 6,600 กว่าบาท
เออ
ไม่พอคือตอนนั้นก็ 6,000 หรอปกติดูดซ่วมมันเท่าไหร่วะแต่ตอนนั้นไม่รู้ด้วยอะไรเว้ยความที่แบบเราเป็นคนขี้เกรงใจแล้วกูแม่งคือตอนนั้นเขาบอกเลขกูก็จ่ายตังค์เลยเว้ย
แล้วมึงไม่หือไม่อือเลยว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปหรือเปล่าสาร
ไม่หือ ก็คือแบบเราไม่เคยดูดซ่วมไงแล้วไอสารที่เขาอ้างมาเราก็ไม่รู้ราคาไงว่ามันมีจริงหรือเปล่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นกูน่าจะรู้แล้วไงว่าเอ้ยโดนหลอกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ เออ
ซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับผมก็มา search แก๊งดูดซ่วมอะไรเงี้ยมีเหี้ยีแล้วหน้าไม่เหมือนไอ้ลุงนั่นเลย
ม เออ
ก็เลยโทรถามพ่ออีกทีพ่อครับปกติดูดซ่วมดูดกันมา500เองเต้ย
เออ
กูเลยไปแจ้งความที่ตำรวจแต่ว่ามันก็จับไม่ได้หรอกเพราะเขาแม่งก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อันเนี้ยคือเรื่องของผม
เออ แล้วคือเขาขับรถดูดซ่วมมาจริง
ใช่ครับขับรถดูดซ่วมจริงคือแม่งลงทุนมาแต่คือคุ้มค่าไงเพราะว่าแม่งได้กูไป 6,000 กว่าบาทเนี่ย
ๆโอ้ยมึงเขาอยู่ทั้งเดือนนะ6,000ของเขาอะ
ใช่ใช่ไหมมากัน2คนอันนี้คือประสบการณ์การโดนหลอกนะซึ่งตรงเนี้ยก็หลังจากนั้นทำเหี้ยอะไรกูก็จะรอบคอบไว้ก่อนกูไม่มี
เออ
คือผมจะเตือนนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ได้มึงอย่าเพิ่งจ่ายตังค์
อืม
สมมุติว่าคุณรู้ตัวแล้วคุณโดนหลอกคุณแบบเข้ามามีกิจกรรมแล้วต่อรองบอกเขาว่าเฮ้ยแพงไปพี่ถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวตอนนั้นแบบมันก็ไม่เคยเจอจนกระทั่งเจอก็แต่ใครก็ตามนะครับที่เจออย่างเงี้ยแล้วอยู่ระหว่างทางระหว่างแบบจะต้องจ่ายตังค์แล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่สาร เออ
อย่าเพิ่งจ่ายคิด
หาตัวช่วย
หาตัวช่วยใช่ถ้าไม่มีตัวช่วยจริงๆคุณอยู่บ้านคนเดียวจริงๆเรียกตำรวจ
อืม
มาเคลียร์เพราะว่ากรณีอย่างเงี้ยเข้าข่ายฉ้อโกง
ชอบโกงด้วย
ใช่เพราะว่าปกติเรทมันจะไม่สูงขนาดนั้นแต่ฉ้อโกงเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญาเขาไม่โดนอะไรถ้าเรายอมความก็จบโอเคตรงนี้ก็อยากจะเตือนกันไว้เนาะอันนี้คือเรื่องของผมต่อไปเนี่ยคือเรื่องที่ผมรอฟังมานานแล้วจากแพรนะตรงที่ว่าแพรไปเที่ยวลาวมาแล้วแพรแบบรู้สึกเฟลมากกับเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะเรามาฟังกันแพรว่า
ก็คือขอเท้าความไปก่อนเนาะไปเที่ยวกับเพื่อนอีก2
เรื่อง
คน
แล้วนั้น
ถ้าใครแบบดูอยู่ก็รู้ว่าไปมา
อย่า
ไปช่วงเดือนกลางเดือนกุมภาค่ะก็คือไปวังเวียงทริปเนี้ยถือว่าค่อนข้างถูกมาก
อือฮึ นะฮะ
คือแบบคุยกันก็คือไม่เกิน 5,000 แน่ๆ
อ่า
5,000 คือรวมการเดินทางทุกอย่างอะไรทุกอย่างคือมันดีทีนี้ก็แผนคร่าวๆก็คือเดินทางช่วงกลางคืนไปถึงอุดร
อืม อืม
จากกรุงเทพไปอุดรแล้วแต่ว่าใครจะถนัดรถทัวร์หรือว่าตั๋ว เครื่องบินถูกก็ไปก็ได้มันจะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าผาเงินคือถ้าแบบเป็นสายอื่นหรือว่าสายเดินป่าอย่างเงี้ยคือกูชอบไง
อ่า อืม แนะนำ
ทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่าเราอ่ะไปถึงวันแรกไปถึงที่เราก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้ว
อืม
เข้าที่พักพอเข้าที่พักปุ๊บกะรีบหาซื้อ day trip เลย
อ่าฮะ
เพื่อวันต่อไปแล้วก็เช้าวันต่อไปอ่ะคืออยากไปผาเงินกันอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
ซึ่ง day trip อ่ะจะไม่ค่อยมีใครที่จะแบบพาไปผาเงินอ่ะ
อืม
เขาก็เลยแนะนำว่าเอ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกันเองไหม
เอาละ
ก็คือสามารถขับไปกันเองได้และช่วงที่ไปก็คือไม่ได้เป็นหน้าฝนหรือว่าฝนตกอะไรคือ
ก็ไม่ได้อันตรายอะไร
ขับได้สบายๆอะไรอย่างนี้ก็ไปเจอร้านหนึ่งไม่ไกลจากที่พักมาก็โอเคละร้านเนี้ยเราถูกใจ
อย่า
การรับส่งเขาดี
อือฮึ
เราก็โอเคตกลงกับที่นี่แหละว่าจะซื้อร้านนี้แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วตอนเช้าอ่ะมีไปผาเงินไหมซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีแต่สามารถให้เขาพาไปได้
อ่า อืม
แต่คิดแล้วอ่ะราคาเป็น2เท่า
ของ
2 ถึง 3 เท่าของการเช่ามอไซค์
อ๋อโอเค
ซึ่งเราก็เอ้ยไม่งั้นเราไปกันเองก็ได้เพราะว่าเช็คสภาพอากาศแล้วทุกอย่างแบบราบรื่น
โอเค อ่าอย่า
ก็เลยเช่าตกลงเช่ามอไซค์กับร้านนั้น
อ่า
เราไปเช่าเขาตอนเย็นแล้ว
อืม
คือมันไม่คุ้มแน่ๆถ้าเขาจะคิดเต็มวัน
อ่า
ทางร้านก็เลยยื่นข้อเสนอมาว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวคิดราคาแค่เช่าตอนเย็นเนี้ย
อ่า
ถึงตอนเช้าที่
อ่าฮะ
จะมาก่อนจะไปทริปกับเขาแค่นั้นเพราะว่าช่วงทริปเราไม่ได้ขับเขาก็คิดให้เป็นราคาคันละ250
อืม
บาทเช่า 2คันเพราะว่าไป3คน
อือฮึ อืม
เผื่อแบบทางมันลุกลางอะไรอย่างนี้ขับ3คนมันน่าจะแบบหนักอะไรอย่างนี้
ครับอือฮึ
ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะมันก็เป็นเวลาแบบเย็นแล้วอ่ะ
อืม
คือแผนต่อไปคือมันเลยแผนเวลาที่เราจะต้องหาทริปเวลาตอนนั้นต้องไปกินข้าวแล้วแล้วก็ไปต่อแบบก็เลยตกลงเช่ารถมอไซค์ด้วยความคัน 250 บาทราคาไทยนะคะ
อ่าอ่าอ่า คันละ 250 บาท อ่า อ่า
ก็คือเป็น500 บาท
อ่า
ถึงเช้า
อ่าฮะ
โอเคตกลงจ่ายเขาก็เอากุญแจมาให้
อ่ากูจะมาให้ละ
เราก็จ่ายตังค์เลย
ไล่ เป็น
Zoomer X 1 คัน
ซูเมอร์เอ็กหนึ่งคัน
แล้วก็คลิก1คันแต่คือด้วยความที่เมืองลาวก็จะเป็นแบบลูกรังเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ
รถมันก็สภาพแบบค่อนข้างไม่ได้แบบวิ้งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นรูปรถให้ดูค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เป็น2คันก็คือเป็นคลิกคันนึงเราขับอีกคันนึงเป็น
<laughs>
Zoomer X เพื่อนขับ2คน
อ่าอ่าอ่า
คันเราอะเบรกข้างซ้ายไม่ได้ต้องเบรกข้างขวาแล้วก็อีกคัน Zoomer X อะที่ล็อกอะล็อกคอไม่ได้คันเราก็ล็อกไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืมอ่าเริ่มมาตำแหน่งตำแหน่งแล้ว
ก็ ส่วนคันจำไม่ได้ว่าคันไหนอะน้ำมันจะหมดอะ
<laughs> อ๋อเขาจะต้องไปเติมก่อน
ก็ต้องไปเติมเหมือนกัน
เขาเอาหลักฐาน
เราถามว่าเราต้องทำไงบ้างเขาบอกว่าเอาบัตรประชาชนไว้ก็ได้ แล้วก็เลยให้ไว้บัตรประชาชนไว้1ใบเท่านั้น
อืม อ่าอ่า
แล้วขับรถออกมาเลยกินข้าวออกไปเติมน้ำมันไปกินข้าวนู่นนี่นั่นเสร็จกลับมาถึงที่พัก
<coughs> กลับมา ที่พัก
เที่ยงคืนตีหนึ่
ตีหนึ่ง
งพอดีด้วยความที่ลาวก็จะเป็นเหมือนบ้านเราอะค่ะพวกบ้านเมืองเขาก็จะแบบเป็นถนนแล้วก็บ้านเลย
อืม
เราอะพักผู้ชื่อได้ปะจปล
อ่าจะมารอ
เป็นบังกะโลที่เดียวในนั้นไอ้นี้ตรงเคาน์เตอร์เขาอะตรงที่ต้อนรับอะอยู่ติดถนน
<laughs> อ่า อ่า
แต่ก็มีพื้นที่ประมาณแขนนึงอะ
อ่า
ก่อนจะถนนแล้วก็ประตูเขาและเคาน์เตอร์ก็อยู่ตรงเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งแบบเราก็จะเข้าไปจอดข้างในเคาน์เตอร์อะ
อ่า
คือถ้าเช้าเราออกมาเคาน์เตอร์แล้วเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่อะมันก็เลยดูแบบเฮ้ยล้ำเขาไปเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
แล้วทีนี้เราก็เลยเฮ้ยจอดข้างนอกรั้วก็ได้วะเราจอดตรงเนี้ย
หน้า อ่าฮะ
เพราะว่ารถยนต์ของเจ้าของอ่ะก็จอดอยู่แล้วเลยจอดต่อตูดเขาสองคัน
สรุปก็คือจอดข้างนอกใช่ไหม
จอดข้างนอกรั้วเพราะว่าเกรงใจถ้าเราจะไปจอดหน้าเคาน์เตอร์เขาเลยแบบ
อ่าซึ่ง เกรงใจ
เพราะว่าประตูมันเปิดได้แค่คนเข้าอ่ะงั้นก็จอดข้างนอกไม่เป็นไรก็ไปถึงก็นอนอาบน้ำ
อ๋อ นอน เสร็จ
ตั้งปลุกไว้ ตี 5จะไปผาเงินเลยตี 5ออกมา
ปึ๊บ
เชี่ยรถหาย
เออ สองคันเลยเหรอ่ะ
กูออกมาคนแรก
อ่า
กูเฮ้ยมึงรถหายว่ะแล้วเพื่อนก็แบบน่าเสียละโชคเข้าข้างมาประมาณ2 นาทีอ่ะคือฝั่งตรงข้ามอ่ะเป็นมินิมาร์ทเป็นรถซูเมอร์เอ็กซ์สีเหลืองอ่ะ
อ่า
จอดอยู่ในนั้น
อ๋อน่าจะเป็นอันนั้นแหละเว้ยเฮ้ยเอออันนั้นแหละ
คือคิดแบบเฮ้ยแม่ง
อ๋อมันคงมีคนย้ายไปอะไรอย่างนี้
ทำไมเขาเอาไปแบบมีคนย้ายเข้าไปเลยหรือเปล่า
อ่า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 โอเคเดินเข้าไปใกล้
ก็ไปส่องกันดูเว้ยก็เลยไปส่องที่เป็นมินิมาร์ทแล้วเหมือนแบบเจ้าของร้านเขานอนอยู่ในนั้น
ๆสรุปว่า อ่าอ่า
เขาก็พูดภาษาลาวมีอะไรกันคือสำเนียงลาวกับสำเนียงไทยอ่ะพอฟังกันได้อะไรเงี้ยกูบอกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
รถเนี่ยรถของนี่ไปเช่ามาอะไรอย่างงี้เขาบอกไม่ใช่ของเขา
อืมอืมอืม อ่า
ดูก็ได้เนี่ยของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ดู
อืมอืม
ว่ะไม่ใช่
<laughs>
คือแบบก็ยังเหมือนแบบยังไม่เชื่อว่ามันหายจริงๆอ่ะคือไม่คิดเลยว่าจะมีการ
เออมันคง ขโมย
ลักขโมยหรืออะไรไม่คิดเลยไม่คิดจริงๆแล้วตอนนั้นอะคือแบบลืมความคิดนี้ไปเลยว่าเราต้องระมัดระวัง
ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า
อย่างที่บอกว่ามันล็อกคอไม่ได้แล้วคันที่หายอ่ะเป็น Zoomer X คือลาวกับไทยอ่ะระยะความเทคโนโลยีอ่ะ
อ่า อ่าใกล้
มันจะห่างกันประมาณแบบปี2ปีอ่ะฮิตที่ไทยปีถึง2ปีอ่ะถึงค่อยไปฮิตที่ลาวอะไรอย่างเงี้ยพอแบบก็คุยเขาบอกโอ้ย
อ่าอ่า อ่าแล้วค่อยไปฮิตที่นู่นอ่า
Zoomer X ในวังเวียงเนี่ยมีประมาณ 5-6 คันเองมันก็เลยเป็นที่แบบหมายตาอะไรอย่างงี
อ๋อ อ๋ออ๋อที่หมายตาของการขโมย
้ใช่ คนลาวก็ไม่ได้แบบ
แต่ทำไมมันล็อกคอไม่ได้เนี่ยน่าสงสัย
ใช่
ทำไมคือมีการถีบไปแล้วหรือว่า
ก็ไม่รู้คือแบบพอหายปุ๊บเอาไงดีวะ
<laughs> ก็เลย
ตอนนั้นน่ะกูมีสติสุด
อ่า
กูเลยบอกว่า
อ่างั้น
คืออย่างที่บอกเราออกมาเช้ามาก
อ่า
ก็ขับไปทั่วไปหา
อ่า
สักพักหาข้าวกินรองท้องแล้วก็ไปที่ธนาคารคือตรงฝั่งตรงข้ามของที่พักอ่ะมันมีตู้ ATM
อ่าข้ามข้ามไป อ่า อืม อืมอืมอืม
มันมีกล้องซึ่งคิดว่าน่าจะ
น่าจะติดน่าจะติด
สาดมาเห็นอะไรอย่างนี้ธนาคารแม่งเปิด 8 โมงกูก็หากันจน 8 โมงนั่นแหละพอเปิดปุ๊บเขาก็แบบนิ่งๆแต่ธนาคารก็ดีนะ
อืม
เขาก็ให้ดูปรากฏว่าเฮียโชคไม่เข้าข้างกูอีกแล้ว
ดูให้ ต้องเสียอีกอ่า
ปรากฏว่ากล้องอ่ะสาดมาถึงแค่เส้นถนนอ่ะไม่เห็นในบริเวณที่กูจอดอ่ะ
เออเออ
กูเฮ้ยกูก็บอกเพื่อนว่าไม่เป็นไรมึงเอาทิปก่อนไหนๆเราก็ซื้อทิปไปแล้ว
อืมฮึ อืม
ก็เลยวันนั้นก็เล่นทิปก็เล่นแบบ
<laughs> เล่นแบบอมทุกข์
เล่นแบบอมทุกข์อ่ะ
<laughs> เนาะ
นั้นมีแต่อุทานในใจเฮ้ยอะไรวะทำไงดีวะ
คือถ้ามันไม่หายนี่คือแบบ happy เลยเป็นทริปที่ถูกแล้วก็
happy
happy ด้วย
ใช่แล้วคือแบบ
เออเออเออ
วันนั้นทั้งวันก็สนุกแหละแต่แบบมี zipline อย่างเงี้ย
เออห้อยห้อยด้วยกัน
คนอื่นก็จะแบบ
อ้า
แบบกรี๊ดแต่กูแบบกรี๊ดไม่ออกไม่กรี๊ดอะไรกูก็เล่นก็คือสนุกเว้ยแต่คือแบบเหมือนมันก็ยังมีในใจอยู่
อะไรเนี่ย หน้าตา เออ มันไม่สุดมันไม่สุด
แล้วอันนี้ก็ไปบูรากูนี้
อ่าอ่า
มีกูโดดอยู่คนเดียวเหมือนกูโดดแบบก่อนโดดอะกูคิดในใจว่า
ที่เหลือ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดวะ
<laughs> <laughs> จะลงไปตายเหรอ
จริง กูคิดอย่างนั้นไม่หมายถึงเรื่องนั้นน่ะกูแบบเราค่อยแก้ปัญหา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
กูก็ตุ๊บโดดลงไปขึ้นมาที่จะสู่โลกความเป็นจริงกูต้องกลับไปเผชิญกับปัญหาอีกแล้ว
เออ เออ เออเออเออ
พอหมด day trip กลับไปที่ร้าน
เออ
ด้วยความที่กูโดดอยู่คนเดียวกูก็เปียกอยู่คนเดียวแต่ไปถึง
ครับ <laughs>
ก็คือกูก็รีบเลย
อ่า
ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่า
รีบไปหากล้องบอกคือเจ้าของร้านอะรู้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็คือรีบไปหากล้องอ๋อตอนเช้าสิ่งแรกที่กูโทรหาพี่ท็อป
อ่าอ่าพี่ท็อปทำไงดี
พี่ท็อปคือทุกอย่างคำแรกที่กูพูดกับพี่ท็อปพี่ท็อปมีเพื่อนเป็นตำรวจอยู่วังเวียงบ้างปะ
อ่า <laughs> หาพวก
พี่กูบอกไอชิบหาย
เอ้ยกูไม่ได้กว้างไกลขนาดนั้น
ก็แน่น
เออเออเออ
ก็คือก็มีเพื่อนพี่ท็อปนั่นแหละค่ะก็คือติดต่อกันทั้งวันกับเพื่อนพี่ท็อปว่าจะยังไง
อ่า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  อ่า
เขาก็แนะนำนู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ได้ไปแจ้งความไหมแจ้งความไหม
อ่ะพอกลับมาใช่ไหมหาดูกล้องบริเวณแถวนั้นก่อน
อ่าอ่า อ่า
ที่ เจ้าของที่พักบริเวณนั้นอะคือทุกคนดีมาก
อืมอืมอืมก็ทุกคนก็ให้ดูหมด
คนที่เป็นแบบ คนที่วุฒิภาวะดีหน่อยก็คือเป็นพวกเจ้าของเป็นพวกพนักงานอะไรอย่างเงี้ยผู้ดูแลอย่างเงี้ยเขาก็ให้ดูกล้องเลยเว้ยก็ไปแบ่งกัน3คนไป3ที่แล้วก็มีเมียของที่ให้เช่าอ่ะไปกับกูไปหาดูกล้องนั่นน่ะโชคก็ไม่เข้าค่ายอีกแล้วเว้ย
อ่าอ่า ผู้ดูแลอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า อ่า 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 อ่า
คือสถาน ที่พักที่ติดกันอ่ะ
อ่า
กล้องของเขาอ่ะ
ไม่ถึงอีกแล้ว
กล้องเขาอ่ะจะเห็นตรงที่กูจอดเลยเว้ยแต่ดันวันนั้นอ่ะมีรถตู้เสือกมาจอดอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
คือ
เอาบังกล้อง
บังเลยไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หลังคารถตู้อ่ะ
โอเคเรา จะไปโทษรถตู้ก็ไม่ได้
คือกล้องตัวนั้นคือแบบเชี่ย
มันคือความหวังแล้วนะ
ทีนี้ก็เลยแยกกันไป3ทางคือด้วยความที่มันมีจากที่พักอ่ะมันมีทางซ้ายทางขวาพอทางขวาไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะเป็นอีก3แยก
อ่า อ่า อ่า
ก็คิดว่าตรงนั้นน่ะกูก็นั่งดู4ชั่วโมงที่แบบนั่นน่ะแล้วคือดันฝนตกตอนกลางคืนอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่เห็น
อืม
แล้วกล้องที่แบบส่องสาดถนนตรงสามแยกเลยเว้ยเจ้าของแม่งไปเล่นบ่อนที่มาเล
อืม อืม
แล้วเขาเป็นคนเดียวอ่ะที่จะสามารถแก้ไขรหัสเพื่อดูได้อ่ะคือเหมือนกล้องเขาเปิดเข้าไม่ได้เหมือนส่องไว้อย่างนั้นอ่ะแต่ไม่บันทึกเขาบอกว่าเมมเต็มกูแบบโอ๊ยตอนนี้กูเริ่มหนาวแล้ว
อ่า อ่า
กูไม่ได้เปลี่ยนชุด
อ่า
กูเลยงั้นเดี๋ยวอาบน้ำก่อนไปแจ้งตำรวจ
อ่า อ่า
แต่ทีนี้เข้ามาอยู่ในช่วงสาระด้วยความที่เพื่อนเราก็เป็นตำรวจพี่กูเป็นตำรวจ
อ่า อ่า
เขาเจ้าของอ่ะก็จะพากูไปในส่วนของตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ก็คือเหมือนตม.บ้านเราเขาจะพากูไปแจ้งตรงนั้น
อ่าฮะ
แล้วกูก็เฮ้ยแล้วพวกสืบสายสืบสวนสอบสวนที่มันเป็นแบบเหมือนนครบาลของเราอย่างเงี้ยมีไหม
ตำ อ่าที่ อ่าอ่ามันไม่มีเหรอเออ
คือจะบอกว่า
ว่า
อันนี้ข้อความรู้ใหม่
อ่า
ที่ลาวตำรวจไม่ใช่คือที่สุด
อ่า
คือตำรวจไม่ได้เก่งที่สุด
แล้วใครเก่งสุด
ผู้ใหญ่บ้าน
เอ้า
อยู่ที่ลาวคือผู้ใหญ่บ้านจะ
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่งทุกอย่างและทุกคนจะเกรงกลัว
อ๋อ อืมผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่บ้านคือเกิด
เขาไม่มีแบบพวกสสเนี่ยนะ
ไม่มี
ไม่มีมีแบบนักการเมืองท้องถิ่นนะอ่าโอเคโอเค
นักการเมือง ใช่ผู้ใหญ่บ้านคือมีอำนาจสุดในนั้นกูไปที่แรกของตมเนี่ยเป็นเหมือนแบบตำรวจท่องเที่ยวอ่ะ
อืมอืม อืม
โหกูไม่คิดเลยว่าคนนี้เป็นตำรวจอะมึง
อืมอืมอืม
ใส่ชุดบอลนอนอยู่สถานที่ตำรวจแล้วคือแบบสถานีตำรวจเขาแบบเหมือนห้องล้างๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้แบบเป็นเข้าไปแล้วคือจะพึ่งได้เลยอ่ะ
คืออย่าได้คิดถึงแบบสภาพเดียวกับบ้านเรา
อย่า มันแย่กว่าบ้านเราอีกค่ะ
<laughs>
คือตำรวจแบบล้างรถคือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่พึ่งเขาก็ไปให้กูเขียนเขาก็แบบเครื่องถ่ายเอกสารบ้านเขาอะหน้าเดียวประมาณ2
เออ
นาทีได้ก็จะแบบคือการลงบันทึกประจำวันของเขาไม่ได้เป็นสมุดด้วยเป็นกระดาษแล้วเย็บมุมอะแล้วก็แบบเขียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็จะสอบถามเหมือน เราก็ให้ปากคำเขาแล้วก็สมุดลงสมุดบันทึกไว้แค่นั้น
ก็ไม่ได้มีแบบลงพื้นที่ไปดูจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หืออือไม่เลยคือเหมือนตำรวจ อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ตำรวจที่นั่นไม่ได้เปิด24 ชั่วโมงเหมือนที่ไทย
อ่า
6 โมงเขาเก็บแล้วจ้า
6 โมงเย็น
ไม่ได้มีช่วย
แล้วผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านออนไลน์ 24 ชั่วโมงไหม
คือกูอ่ะไม่ได้ไปผู้ใหญ่บ้านพอเสร็จตรงตม.ก็เลยไปอีกที่พี่ยังไงก็ต้องแจ้งแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
ก็เลยไปที่แบบเหมือนเป็นภูธรของบ้านเราอ่ะ
อ่าอ่า
ไปถึงโอ้โหนึกถึงสภาพอ่ะนะ
อ่าจินตนาการมา
นึกถึงโรงเรียนแบบโรงเรียนกันดาร
อ่าอ่าอ่าที่
ที่เป็นอาคารยาวๆ
อ่าอ่าอ่า
เป็นห้องแบบลูกรังและห้องเลยอะไรเงี้ย
ไม้ โอ้โห
เข้าไปเคาะเคาะเคาะเข้าไปคือตำรวจนอนอยู่หน้าประตูอ่ะคือแบบ
เป็นที่พึ่งทางใจให้กูได้เยอะไหมเออ
กูแบบเข้าไปคือ
หมดหวังแล้วไอ้สัส
หมดหวังแล้ว กว่าจะหาสมุดกว่าจะปริ้นมาจดให้เขาไม่ได้มีแบบเหมือนบ้านเราที่วอถึงกันวอสองกันไหมเฮ้ยมีตำรวจหามีรถหายอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า เอาบ้านกูเป็นฮีโร่ไปเลย
ไม่ใช่เลย
อ่าอ่า
ก็ลงบันทึกเหมือนกันแล้วก็มีเบอร์ติดต่ออะไรอย่างงี้ก็ใช้เป็นหลักฐานแล้วมีพาสปอร์ตมีบัตรอะไรเงี้ยแหละแต่พอเห็นสภาพอะก็คงแบบที่เรารถหายเขาเรียกว่ารถเสียใช้คำว่าเสียคือแทนหายพอแจ้งความอะไรเสร็จเราก็ถ่ายรูปมานะ
อ่า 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 อืม
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้
อินเสิร์ตรูป
ว่าอันเนี้ยมันคือใบบันทึกของบ้านเขา
อ่า
ทีนี้พอมาถึงคุยว่าแบบแล้วจะยัง
อ่า
ไงต่อแจ้งความแล้วยังไงต่อข้าวยังไม่ได้กินตอนนั้นแบบ 2-3 ทุ่มแล้ว
อ่า อย่า เออเออ อ่าฮะ
เขาบอกไปคุยกับที่บ้านคือคนที่เป็นเมียของเจ้าของร้านเราไปกับเราตลอดแต่ผัว
อ่า อ่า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 
รออยู่ที่ร้านมึงภาพที่กูไปถึงอะผัวแม่งนั่งเล่นไพ่อะ
เออ
เล่นไพ่กับลูกน้องที่พากูไปทริปอะ
อ่าอ่าอ่า
เล่นไพ่นู่นนี่ไม่ได้สนใจเขาบอกก็แล้วแต่แม่เลยเขาก็แต่ตำรวจก็บอกแล้วว่าให้เอาเป็นราคามือสองไป
เออ
ทีนี้เขาก็บอกว่าราคารถอะคือที่
อืม
search ดูมันก็ประมาณ 70,000 ได้
อ่า70,000 70,000เลยเหรอ
เออ
มือไหนมือหนึ่งอ๋อมือหนึ่ง 70,000
มือหนึ่ง แล้วถ้าตีราคามือสองมันอะเขาอะจะเอา 50,000ประมาณนั้น
โอ้ 50,000นะฮะ
กูพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคือยังไงเราก็ต้องเสียกูคิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงแบบพอ
อ่า
ไม่มีอะไรเลย
อ่า
ก็เลย
เป็นได้ที่คือต่อรอง
กูพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเต็มที่คือ15,000เงินไทยอะเขาบอกโอ๊ยไม่ได้ก็ยืดเยื้อมาจนแบบ5
อ่าอ่า
ทุ่มเที่ยงคืน
อ่า
สุดท้ายมาเช้ากูแบบก็ไปสถานีตำรวจอีกรอบก็คือกูไม่ยอมอ่ะ
อ่า
50,000มันเกินไปอะไรอย่างงี้ก็คือเคลียร์กันคุยตุ๊ดตุ๊ดราคาแล้วคือกูต้องออกจากที่นั่นอ่ะตั้งแต่8:30
อ่าอ่าอ่า
9 โมงอ่ะ
อ่าแต่คือยังเคลียร์อยู่
แต่คือยังเคลียร์ไม่ได้อ่ะจนแบบพี่งั้นคนละหมื่นจบจบไป
อ่าอ่าสามคน30,000
คือ9 ล้านอ่ะ
อ่า
9 ล้านกีบอ่ะ
อ่า
เออก็คือคนละหมื่นนิดๆอ่ะ
อ่าฮะ
จบเพราะกูก็ไม่มีแล้วกูพูดตั้งแต่แรกเฮ้ยพี่หนูก็ไม่ไหวหนูมาเที่ยวเนี่ยนี่ก็เป็นที่ออกนอกสถานที่สุดท้ายก็จบกันไปคนละ
50,000
9 ล้านก็เสียไป9 ล้านกีบ
9 ล้านนะ
แล้วคือแบบก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทริปนั้นกูไม่พกอะไรไปเลยยกเว้นบัตรประชาชนกับพาสปอร์ต
อ่าอ่า
เพื่อนอีกสองคนก็มีบัตรแล้วแบบเงินก็ไม่พอในนั้นของพวกมันก็นั่นแหละก็ต้องหาวิธีแก้โอนนู่นเข้านี่คือต้องกดเป็นเงินลาวแล้วไม่ว่าถ้าจะไปที่ไหนอะถ้าพอมีแบบทุนแลกไปเผื่อดีกว่า
อ่า อืม
ถ้าเกิดมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบยากแล้วค่าธรรมเนียมแพงมาก
อืม
บ้านเราว่าแพงแล้ว20-25 บาทอยู่ที่นั่นกดครั้งหนึ่ง75 บาท
อืม
ซึ่งมันแพงอะ
อืมอืม
เราต้องกดตั้งกี่รอบอะถึงจะครบจำนวนเงินอะไรเงี้ย
9 ล้าน
เออ
ใบแบงค์ใหญ่สุดของเราคือเท่าไหร่ อ่า10,000 10,000 อ่าโหเรา9
10,000มั้ง หมื่นเออประมาณนั้น
ล้าน
เออคือแบบโอ้โหย
เออจริงมัน
ล้วนแล้วแต่สิ่งที่เกิดมาทั้งหมดอะหนึ่งเราต้องมีสติรอบคอบให้มากกว่าเนี้ย
อ่าอ่า
การเซ็นสัญญาการที่เราจะเช่าอะไรหรือมีประกันอะไร
อ่า เราต้องดูแลให้ดีเพราะอันนี้คือมึงสำเภาด้วยถ้าเอามาไว้ข้างในก็อาจจะไม่หายถูกไหม
เออ เราต้องมี ใช่ มันสภาพตั้งแต่ที่ยืมแล้วอะสัญญามันควรมีสัญญาเช่ายืมไม่ใช่แค่บัตรอย่างเดียว
อ่าอ่า อ่าถ้าเกิดหายอะไรขึ้นมามันควรจะมีค่าชดใช้ค่าชดเชย
อืมใช่ ใช่อุปกรณ์ที่เรารถอะที่เราเช่าอะมันควรสภาพเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันควรรอบคอบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็
อ่า อ่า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  อืมอืม
การเก็บพอของมาอยู่กับเราแล้วเราควรเก็บให้ดีที่สุดถ้ามันเกิดหายไปแล้วอะไรไปแล้วอะหนึ่งอะปัญหาการเงินแน่ๆมันก็เป็นเงินก้อนหนึ่งอะ
ใช่ใช่เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย
เอาไปทำ อะไรได้เยอะแต่ถามว่าแต่ก็ไม่ควรลงทุนอะไรแบบเนี้ยมันก็คุ้มกับการที่แบบได้เรียนรู้ว่าตัวเองจะแก้ปัญหา
ใช่ใช่การโดนหลอกไม่ได้บอกว่าเราโง่นะการโดนหลอกคือ
อืมมันคือประสบการณ์อะ
ใช่ถ้าเกิดในวันนี้มึงโดนหลอกแค่นี้ใช่ป่ะในอนาคตมึงไปยุโรปมึงอาจจะไม่โดนหลอกหนักๆก็ได้เข้าใจใช่ป่ะคือทุกวันนี้อาจจะเป็นกำไรก็ได้
อืม ถ้ามึงแบบใช่ ใช่ อืมก็ถือว่าแบบเออช่างมัน
เออ เออถ้าตอนต้องคิดอย่างนั้น
ก็ดีกว่าแบบให้ถือว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบเราได้ประสบการณ์มามากกว่า
ใช่ใช่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ไอ้ร้านนั้นมันไม่ได้แบบมีนักเลงแบบมีว่าเอ้ยถ้ามึงไม่จ่ายนะมึงโดนอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ที่แบบเออ ไม่ได้คือเขาก็แบบคุยกันได้แหละแต่อย่าไว้ใจมีสติ
เออ อ่า
ให้รอบคอบอย่าประมาทอะไรเงี้ย
ใช่ กูก็ด้วย
อื ถ้าแบบใครสนใจที่ไปวังเวียงหรือว่าทริปไหนๆก็เม้นถามมาได้นะ
ตา IG แพรชื่ออะไรนะที่เน้นเที่ยวอ่ะ
<laughs> To go to ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
to go to โอเคตามนั้นงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามีถ่ายคลิปต่อดูน้องเรนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยโปรโมทเสื้อดิ
โปรโมทเสื้อ
เลนโปรโมทเสื้อหน่อยเร็ว
นี่
ไม่ใช
ไม่ใช่ Nike Air นี่ครับผมเพิ่งทำเสื้อมาแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดจะขายนะทำมาใส่เฉยแต่ใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้นะครับ
่ ใช่ ทำมาใส่กัน <laughs> ขายต่อเก่ง
ผ่านอีเมลข้างล่างข้างล่างข้างล่างโอเคก็ประมาณนี้แต่วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเตือนแค่นี้ครับอาจจะนานหน่อยนะคลิปนี้ประมาณ10กว่านาทีถ้าไปเอาไปตัดแล้ว ก็วันนี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากตามพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอเค
ยาวไปอ่ะ
If life is so short, why won't you let me love you before we run out of time? If love is so strong, why won't you take the